นี้ทำข้าวหมกไก่ นี่ไก่น่องใหญ่ๆนะอวบๆเนี่ย ไก่น่องอวบๆแล้วก็ข้าวก็นุ่ม ข้าวนุ่มหอม หอม เครื่องข้าวหมกอะหอมเครื่องข้าวหมก ก็จะกินกับแตงกวา หรือใครจะกินกับผักอะไรก็ตามชอบเลย อันนี้ก็ตักไว้เตรียมจะกินแล้วเนี่ย ก็จะมีหอมเจียว แตงกวา แตงกวากันเลี่ยนหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเลย เนี่ยน้ำจิ้มรสเด็ดเลยอ่ะ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลรสเด็ดนี่น้ำจิ้ม อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป น้ำซุป หอมๆอร่อย หอมเจียวอันนี้ก็คือหอมเจียว หอมเจียว น่ากินไหม มาเลยมากินด้วยกัน